วันนี้เรามาทำเมนู Electro Batida ซึ่งคำว่า Batida ในภาษาโปรตุเกสนั้นแปลว่าเขย่าหรือ Milkshake ดังนั้นลักษณะหลักๆของค็อกเทลอย่างเจ้าเมนู Batida นั้นจะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ด้วยกัน 3 อย่างก็คือ อย่างแรกต้องมีส่วนประกอบของ Cachaca หรือเหล้าประจำชาติบราซิลที่กลั่นจากน้ำอ้อย 2. น้ำมะพร้าวหรือน้ำผลไม้ และ 3. น้ำตาล ซึ่งส่วนประกอบทั้ง 3 อย่างนี้จะต้องถูกการปั่นหรือเขย่ากับน้ำแข็งมาก่อนแล้วนั่นเอง ซึ่งเจ้าเมนู Electro Batida เกิดขึ้นโดยคุณ Jorge Balbontin ฝ่ายพัฒนาแบรนด์ของเครือบริษัทเครื่องดื่ม Vantguard ซึ่งตัวเขาเองนะครับได้นำไอเดียเครื่องดื่มสุดคลาสสิกอย่าง Batida มาดัดแปลง ส่วนคำว่า Electro ในชื่อนั้นเกิดจากการที่เขาใช้น้ำมะพร้าว ซึ่งมีคุณสมบัติในการเพิ่มระดับเกลือแร่ต่างๆในเลือด หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Electrolyte นั่นเองครับ แต่ทางผมได้เปลี่ยนสูตรของคุณจอร์จจากเดิมที่เขาใช้น้ำเชื่อม Hazelnut แล้วเรามาปรับเปลี่ยนโดยใช้น้ำเชื่อมเกาลัดจากทางโพโมนาแทน ซึ่งเจ้าเกาลัดมันทำหน้าที่คล้ายกับ Hazelnut มากๆในการให้รสชาติถั่วอบ แต่มันยังมีกลิ่นความเป็นเอกลักษณ์ที่คล้ายกับมันหวานญี่ปุ่น